สวัสดีครับ ก็ตลาดสดหลังบ้าน พอดีวันนี้ ถ่ายน้ำใหม่ ก็เลยจะพามาดู ปลาอายุ 77 วันเนาะครับเนาะ รุ่นนี้ ลงปลาวันที่ 23 เดือน 7 นะ นับถึงวันนี้ถ้านับไม่ผิดก็น่าจะ 77 วัน พอดีเนาะ3 บ่อนี้ตอนลงก็100 ตัวนะครับ2 ถุง แต่ตอนนี้เช็คจำนวนดูแล้วเหลืออยู่70 กว่าตัวน่าจะตายไป20 กว่าตัวเนาะ ผมก็เลยจะคัดออกเป็น3ไซส์ อันนี้ไซส์ใหญ่สุด ส่วนบ่อนี้ก็จะลองลงมา อันนี้ก็จะ เล็กสุดครับ คัดออกทำไมก็คือปลาตัวเล็กมันก็จะแย่งตัวใหญ่กิน ไม่ไหวเนาะไม่ทันตัวใหญ่ เลี้ยงมาสัก20 วันหรือเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมก็จะคัดแยกไซส์ออกตัวใหญ่ไว้กับตัวใหญ่ ไซส์กลางไซส์เล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะลองชั่งน้ำหนักให้ดูเนาะว่า ไซส์ใหญ่เนี่ยจะได้สัก น้ำหนักเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะกะละมังนี่ กะละมัง น้ำหนักกะละมังอยู่ที่4.5 ขีดเนาะ ถ้าจะเอาปลาโลนึงก็ ต้อง รวมทั้งกะละมังด้วยก็โล4.5 ขีดเนาะมาลองดู ลองที่4 ตัวลองดูก่อนนะ นี่4 ตัวเนาะ นี่4ตัว 4ตัวได้โลกับ โล3ขีดครึ่งอ่ะ4ตัวได้โล3ขีดครึ่ง เดี๋ยวใส่ไปอีกสักตัวจะ ได้เท่าไหร่ อันนี้5ตัวเนาะ5ตัว จะได้ที่ โลกับ6ขีดครึ่งเนาะ ก็เกิน ก็ตีไปซะว่าประมาณ4ถึง5ตัวกิโลหนึ่งเนาะ เฉลี่ย ก็4ตัวโลบ้าง5ตัวโลบ้าง น่าอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้คือ ไซส์ที่ใหญ่สุดของรุ่นนี้เนาะ เดี๋ยวมาดู ไซส์กลางๆลองดูบ้าง ว่าจะได้สัก กี่ตัวโลเนาะ เดี๋ยวอันนี้ลองที่6ตัวก่อนนะครับเนาะ ลองที่6ตัวที่ว่าจะได้ อันนี้6ตัวอยู่ที่โล4ขีดครึ่งพอดีเลย น้ำหนักปลาก็ได้โลหนึ่งพอดีเนาะ ไซส์กลางนี่อยู่ที่6ตัวโลเนาะครับเนาะ6ถึง7ตัวเอาอย่างนี้ดีกว่าเฉลี่ยเนาะ อันโน้น5ถึง6อันนี้6ถึง7เนาะ มาดูน้องเล็กสุด น้องเล็กสุดจะได้เท่าไหร่3 4 7อันนี้ ตักมา8ตัวเนาะลอง8ตัวดู 8 ตัวอยู่ที่โลกับ4ขีดเนาะน้ำหนักปลาหายไป ครึ่งขีด ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-9 ตัวโลเนาะไซส์เล็กสุดของรุ่นนี้ ครับ ก็มาอัปเดตให้ดู ขนาดปลาอายุ 77 วันเนาะ คัดออกเป็น3ไซส์ เล็กสุด อันนี้กลาง แล้วก็นี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่นี้ได้ประมาณ 4-5 ตัว อันนี้ประมาณ 6-7 ตัวได้กิโลนึงเนาะ ส่วนเล็กสุดนี่ 8-9 ตัวได้กิโลเนาะครับเนาะ ก็ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งกำลังสูบน้ำอยู่ครับ รุ่นนู้น ก็ยังไม่ทัน น้ำยังไม่ทันได้แห้งดี รุ่นนู้นจะลงหลัง จากรุ่นนี้ไป12วันครับรุ่นนู้นลงวันที่5เดือน8อันนี้ลงวันที่23เดือน7เนาะ ก็ มาอัปเดตให้ดูแค่นี้ครับผม ใครสนใจใครชอบ อยากเข้ามาดูวิธีการ อะไรมาแชร์ความรู้ก็ กดติดตามเพจไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ